สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเฮ็ดมื้อนี้ครับ มาแถวภาคห้วยแล้วครับ มาฟังศรีสะเกษครับพี่น้องมานะครับนี่ นั่นไล่ครับ มื้อนี้ครับ
สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะเพิ่งเลยค่ะ
เก็บเห็ดเลยครับนี่ครับพี่น้องไปเบิ่งนี่เอาเก็บ
สวยงามเลยค่ะ
เลยครับนี่โอ้พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ กำลังบานเลย จุ่มๆครับ
กำลังสวยนี่ท่านนี่กำลังสวยบ่ได้เกินไป
คนครับ อยู่ข้างในก็มีเด้อพี่น้องคน
แม่เต็มเลย แม่นหมดเลย นะเก็บ
เดี๋ยวตะกร้ามาใส่นะครับเด้อ
ใส่ถุงยางเอาถุงยางมาอยู่
ใส่ตะกร้ามันสิบ่
มีกระตาน้ำมีถุงยางน้ำ อยู่
ครับ เก็บ
ส่วนกันแม่
อ่ะ
เดี๋ยวข้าน้ำอยู่
นี่ครับพี่น้อง ถ้าเอาแต่ดอกที่มันโผล่ขึ้นมาได้ครับ เป็นดอกที่จุ้งเห็นหลายอยู่พี่น้องคุณ นะครับ ขากับพอท่านได้เอาออกด้วยครับเด้อ เห็ดเผิงยูคาครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ อันนี้นี่นี่เห็นปะ
ไหน
นี่ดอกนึง นี่นะ
โอ้ยเธอไปโดนมือไปโดนมันอะ นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผลดอกน้อยๆ ดอกนึงเห็นปะ
มันบ้างอยู่ทางนี้เขาเห็นอยู่
นะครับให้นาไล่เก็บต้องผีก่อนเด้อ
ทางเขามา
เดี๋ยวนะซักไปเก็บอีกครั้งนึงครับ
มาเอามันก็ได้ดอกเฮ้ย ค่อยมาเอาใหม่
นี่ครับเห็นว่า
มันหน่อยให้เอาไปเสียนะ
เคลียร์เบิ่งเด้อนี่ นี่ได้มีเด้อนี่เห็นบอล
หน่อยแห้งจะเอามัน
นี่เนี่ย
อยู่ในกอหยานะเก็บมาต้องเขาจะไปเบิ่งค่ะฟังเขาเคยเห็นบ่นี่
นี่ นี่เนี่ย นี่ครับ
เฮ้ยมันจะเอาใช่
นะครับ พี่น้องเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะไปเบิ่งเขาเคยเห็นอยู่
เก็บไปก่อนคอยไป
โอ้ยมันอยู่ในก็ตาย
ครับนี่เก็บเลยครับนี่โอ้ กำลังออกครับ เรามาเบิ่งซื่อๆครับว่ามันออกบ่ออกนี่ข่าวว่าเขาทางภาคห้วยภาค เสียฟังเสียเกตก็มีพี่น้อง เลยมา ก็ได้เก็บอยู่ครับนี่ เราเคลียร์เต็มอยู่ครับผมเข้ามาข้างในไง นี่ครับ เปิดเบิ้งครับ นี่ กำลังบ้านกำลังจม นี่ครับ ตะกร้าพี่น้อง เห็นหัวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับนี่ กำลังบ้านเนี่ยก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่วางต้นไม้ นี่ดอกหนึ่ง
อ้าวตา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 หมันดี ถ้าบ่ค่อยหมัน
นี่ครับ เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งมีบ่ พี่น้อง สองดอกดอกนี้กันที่ผมน้อย
โอ้มันกำลังน้อยๆเลยค่ะ
นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่กัน นี่ครับ น้องพี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อเก็บรถเฮ้ย นี่เก็บตัวนี้ก่อนนี่ นี่ตัวนี้มันโดนไม่ อันนี้มัน ตะกร้ามาตะกร้าอยู่ใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคออกไป นี่ครับ ว่าแต่ขนมปังพี่น้องเอ้ย พูนพูนพูน พูนเป็นตับอยู่พูน
โอ้ยแมนอยู่ <laughs> ตาตาคุณได้แน่ไป โอ้ยเดี๋ยวถามมันดอกนะ
พี่น้องมากินน้ำกันครับ นี่ครับ เอามือเลยเอามือเลย เสียเวลานี่ นี่ครับมาเก็บมากันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ต้องไปทางไหนเนี่ยต้องทางนี้แหละทางนี้
เอาเก็บเก็บเก็บ มาตอนนี้เอาขาออกเด้อพี่น้องไปเอาขาออกอยู่เงื่อนหมดแหละ
ดอกกำลังอันนี้กำลังใหญ่ผักเนาะ
หมดแล้วเอามีดมานำ นี่ครับ จริงๆก็ต้องเต็ดขาอยู่พี่ได้แหละพี่น้องเลย นี่ครับ
เอาไปก้อยพี่น้องไปก้อยดอกน้อยๆที่ต้องไปก้อยค่ะ ย่ำค่ะ
เป็นตับเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เสียมันก็บ่เบิดเด้อพี่น้องมันก็สิออกมาใหม่นะครับ
มันได้สิ
นี่เห็นอยู่เห็นทางพี่ มันสิออกสุดเดียวเลยนี่เห็ดนี่ ออกสุดเดียวก็เบิดเลย ดอกจุ่มดอกหยังบ่มีครับ พี่น้องน้องพุ่นก็หลายอยู่ครับ เดี๋ยวมาเก็บทั้งพี่ก่อนพี่น้อง ทั้งพุ่นเบิดแล้วบ่หาเก็บเบิ่ง
ไหนทางพุ่นคือทางไหน
โอ้นี่
ฮะ
ทางนั้นนะ
มาแล้ว
นี่ครับ สองดอก
ถ่ายวิดีโอสั่งสตอรี่ โอ้เป็นดีค่ะตาซักเนาะสวย
บอกแล้ว
สวย
น้องเอ้ยมาเก็บน้องกันเด้อครับ
โอ้ no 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 no
บอกต้นไหนต้นมีต้นใหม่มันยูคานะมันบ่รอดดอก บ่มีบ่ โอ้ยโอ้โอ้ยเออ
นี่แน่นี่มันบ่
พูน
ต้องไปใส่ดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ กำลังบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เออพูนครับ เป็นตับเป็นตับอยู่ป่ะนี่ เอ้ย มาหมอน้ำกันเลยพี่น้องมานี่ครับ นี่แม่นครับ เนี่ย มาพี่น้องมา นี่ครับ
ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วค่ะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
มามามาเก็บวันนี้ครับ
หมวกนี่ ออกมาค่ะ
เออ มา อ่ะ นี่ครับ มาเก็บมาหมอน้ำกันพี่น้อง ตับตับอยู่ เด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ดเผิงขมเห็ดเผิงยูคาครับ นี่ครับ สาวถึกเก็บกล้องกันไว้ครับ นี่ครับ นี่น้องนึงพี่น้อง เป็นปลาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพอมองก็สมา เออเดี๋ยวให้นาไล่มาเก็บครับ รุ่นนี้ต้องเอากระตามาเพิ่มเลยเนาะ เวียงครับเอาถงมานำอยู่ นี่ครับ
ดอกกำลังงามค่ะบ่น้อยบ่ใหญ่เกินไป
พี่ทั้งพี่ป่ะนี่
กำลังสวยกำลังสวย
ครับ เก็บไปเรื่อยพี่น้อง ถ้าเปิดมันก็สิหักก็มีเด้อ
โอ้ยคอหักหัวหัก
นี่แต่เขาว่าลาบแสบแต่ว่าหาบ่ทันได้เคยกินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ นั่นแหละจัดให้แล้วครับมื้อนี้ แสบๆมันก้อย เหมือนกัน โอ้หัก มันหักเบิดแล้วนี่ แจไม้เบิ่ง
อืม
ครับมันครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องโอ้ยจังเลยเนี่ย พี่ครับ
เป็นหมูเลยมันบอกโอ้กำลังงาม
ก่อนมันงอยอยู่
กำลังงามค่ะโอ้บ่เฒ่าบ่แก่จนเกินไปบ่น้อยจนเกินไป
น้องครับนี่ อยู่เงาไม้ครับ เงาไม้ครับโอ้
โอ้ย มันไปฆ่าเงาอยู่ไหม มันออกหยาไหมบาดนั่นน่ะเอาไว้เสือมันอยู่นี่แหละ นี่มันหน่อยอยู่อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าเอามันเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมาหาอีก
โอ้ยมันบ่มีอะไรมาอื่นน่ะ นี่ครับให้เก็บเพชรใส่กระตาแล้วครับเนี่ย อันดอกนึงนั่นน่ะเห็นว่า นะครับมาหมองนี้ครับนี่จุ่มนี้ครับ กำลังบานแล้วครับนี่อีกมืออื่นก็สิเทา โอ้ย
มันออกอยู่ในก้อใหม่ กกใหม่อย่ามันหักพี่น้อง
กำลังบานพี่น้องบ้านเมืองเซานี่แหละครับ
โอ้ยมันคือโดนมันออกมาเจอกกใหม่นี่มันก็เลย ดอกหักเลยพี่น้องเอ้ยขาเขือ อะไรเห็นได้มันเป็นเสืออยู่หันอันน่ะ
นะครับดอกนี้ครับ หยิบมาทางนั้นเลย
ฮะ
นี่
นี่บ่ กลุ่มนี้แม่นบ่ หัวหลุดละบาด มันพลอยเนาะ โอ้ยแสบตา แสบตาเหงื่อเข้าตา
น้อง พออีก กลุ่มหนึ่งแล้วครับนี่กำลังงามเลยพี่น้องครับนี่ เอ้ยเก็บครับเก็บเก็บนี่ ดอกกำลังจูมกำลังขึ้นมาสิบ้านครับ นี่ครับ โอ้ แซ่บเลยแบบ นี่ครับ นี่ ครับ
ดอกมันไม่ถอนเลยเขากำลังงาม เห็นไหม
นี่ครับ
ดอกมันก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะแต่มันเอาไปแตกเอาอย่างนี้
ผมครับทั้งหมดผมครับ
ถึงจะมีคนมัก
หนามาได้กำลังเก็บอยู่ผมครับ
สาวกคนมักเห็ดเขเห็ดขมนี่จังเลยนี่เนาะจ้ะสิเนาะ
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง มันก็มีให้เก็บอยู่เรื่อยๆแหละครับ นี่ครับดอกงามเลยครับนั่นมาได้หนามาได้เก็บนะครับนี่
เร็วกว่านี้มันสิหล่อ นี่ไปไปค่ะ
ครับ
นี่ไป
นี่ครับ นี่พี่น้อง
กำลังงามค่ะ โอ้ย กำลังออกกำลังงาม มันคนบ่มาเห็นแล้วก็สิเฒ่าถิ่มที่เนาะนี่เนาะ
เนี่ยมาโชคดีไปมาวันนี้พี่น้อง
มาก่อนนี่ก็สิดอกหน่อยก็นี่อีกเนาะ มาหลังนี่ก็สิใหญ่ค่ะ
คือว่ามื้อนี้กำลังโชคดีครับ ดอกกำลังกินเลย เอาเข้าตาแล้วพี่น้อง นี่ครับ
สวยอ่ะ สวย
ออกมานี่ครับนี่ครับเก็บเลยครับนี่ เนี่ยไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปเรื่อยนะครับ
ดอกนึง เห็นไปเรื่อย
ดอกจุ่มๆข้างล่าง
อย่างได้เหลือตาอยู่พี่น้องเป็นแนวนี้ เอาอยู่บ่สามดอน
บ่
เนาะเอามันไว้เนาะ สิเหลือตาอยู่พี่น้อง เห็นอันหาไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
เห็นบ่นั่นน่ะสองสามดอก
นี่ครับเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่
ใส่ห่มอยู่พี่น้อง
นี่ครับ มันไม่ปกดีคักเลย สีเดียวกันกับใบใหม่ โอ้
จ้าบ่ดีดีนะบ่เห็น นี่จ้ะเอาออกมา เอาสิไปเอาเสียงก่อนเอาเสียงไปไว้อยู่จ้ะ
งัดงัดพี่น้องงัด นี่เงาใหม่เลยนี่ เออนี่ครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ้งครับนี่ นี่ครับ พออีกหมู่นึงแล้วพี่น้อง เก็บครับเก็บ ครับ หยองทั้งพี่ก็มีครับ นี่ครับดอกหนึ่งโอ้นี่
งามนะเออเห็นเดี๋ยวก็เห็นอยู่ เออ ยัง
นี่ครับพี่น้องทั้งพี่ครับ เดี๋ยวนายเก็บครับนี่ ครับ
เอาอยู่บ่ได้
เก็บเลยมันลด เลยก็ลดแล้ว
เอามันอยู่บ่
เพื่อมาบ่ได้มาพอ ตรงนึงครับพี่น้องครับ อยู่ผลอีกดอกนึงผล
มีน้ำระเวียงอยู่ไหน
โอ้ยผม ผล นี่ครับ อ๋อเก็บนี่ เก็บน้ำกันครับพี่นี่ นี่ แหงโพดนี่ครับ ดอกกำลัง จุ่มขึ้นนี่ กำลังโผล่จาก ใบใหม่ นี่ครับ สวย ครับสรุป มื้อนี้ครับ เก็บกัน ตอนแรกครับมาประมาณบ่ายสามเนาะบ่ายสองบ่าย เกือบบ่ายสาม
เป็นบ่ายสองหรือบ่ายสองครึ่งนี่แหละที่เข้ามา
นี่ครับ กลับบ้านแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว4 โมงแล้ว ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ซ้ำเห็นนี่แหละครับ ตาหน่อยนึงครับ นี่ครับ เห็ด เผิงขมเห็ดเผิงยูคาล้วนๆบ่มีเห็ดอื่นแก้มเลยพี่น้อง ครับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ครับ นาซักนามาไล่ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ